พบกันอีกคลิปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของการ หาภาพจากออนไลน์มาใช้ในงานเรา ครับเลือกภาพอย่างไงไม่ไม่โดนฟ้อง นะครับ มันก็จะต่อเนื่องจากเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องของกฎเกณฑ์จากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องนี้เราจะพูดกันเรื่องของภาพ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า ใน Canva นะครับ เราทำงานผ่าน Element นะครับ เราดึง ข้อมูลรูปนะครับ แล้วก็ภาพประกอบต่างๆจาก Element มาใช้งาน เพราะฉะนั้น ในตัว Canva เองอ่ะจะปลอดภัย แต่ว่าพอถ้าเกิดมัน เราอยากจะหาภาพอื่นๆ เข้ามาประกอบด้วย มันก็จะต้อง มีหลักการเลือกให้ดีนะครับ ว่าเราเลือกยังไง ตัวนี้พอเราเปิดเอ่อ โซเชียลนะครับ เปิดหรือเปิดเว็บไซต์ก็ตาม หรือว่า เปิดเข้าไปในเฟซใน ไลน์ มันเราก็จะเห็นโพสต์พวกนี้เยอะมากนะครับ ก็คือโพสต์ที่จะบอกว่าเอ่อสิบเว็บนะครับสำหรับโหลดรูปฟรี ยี่สิบ เว็บโหลดรูปฟรีอย่างเงี้ยนะครับ คำถามคือเรารู้ได้ยังไงว่ารูปไหนโหลดฟรีจริง นะครับ เพราะว่าหลายเว็บหลาย เอ่อที่ที่เขาแนะนำให้เข้าไปเนี่ย พอลองกดเข้าไปตามตามเข้าไปจริงๆ ปรากฏว่ามันต้องมีการสมัครกันก่อน ต้องมีสมัครสมาชิกก่อนที่จะโหลดรูปฟรี หรือว่า มันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันแฝงอยู่ นะครับเว็บฟรีก็มีนะครับ เว็บฟรีจริงๆที่แบบ ฟรีทุกอย่างไม่มีเงื่อนไขก็มี ครับ แต่ว่าเว็บที่ หลอกเราก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้เป็น ต้องเลือกให้เป็นนะครับ อย่างเราจะทำงานใน Canva เวลาที่เราดีไซน์นะครับ เราดีไซน์ใน Canva เนี่ย เราก็จะดึงรูปจาก Element นะครับ ดึงรูปจาก Element เนี่ยมามาประกอบในงานเรา ใช่ไหมครับ พอเอามาประกอบในงานเราสมมติเนี่ยผมหาคำว่า adjustment นะครับ รูปก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็คลิกเลือกตรง photo เลย เพราะว่าตอนที่ถ้าเราไม่คลิกเลือก photo อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหมดทั้งแอนิเมชันนะครับ ทั้ง clip art นะครับ คลิปวิดีโอ แต่ว่าเราต้องการรูปที่มันเป็นรูปถ่าย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกคลิกที่ photo นะครับ มันก็จะเกิดรูปขึ้นมาอย่างนี้เยอะแยะมากมาย แต่อยากจะให้เราลองสังเกตดูให้ดี นะครับ ลองสังเกตดูให้ดี มันจะมีรูปที่ไม่มีอะไรระบุเห็นไหมครับ เป็นรูปโล่งๆ กับรูปที่มีเป็น รูปมงกุฎตรงนี้ครับ รูปที่ไม่มีอะไรระบุเลยเนี่ย เป็นรูปที่ใช้งานได้กับคนที่ใช้แพ็กเกจฟรี คือไม่ต้องสมัครโปรก็ใช้ได้นะครับ ดึงรูปไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับแพ็กเกจฟรี ส่วนคนที่เป็นแพ็กเกจโปรก็สามารถดึงรูปที่เป็นเป็นแพ็กเกจโปรมาใช้ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เอ่อ ถ้าเราดึงรูปนี้รูปนี้นะครับรูปคนที่ชี้เข้าหาตัวแล้วก็มีมงกุฎตัวเนี้ยมงกุฎตัวนี้มันจะเขียนมันจริงมันเครื่องหมายมันก็คือโปรนั่นแหละนะครับพอเราคลิก เข้าไปในรูปนะครับ มันจะมีปุ่มสามปุ่มที่อยู่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับพอเราเอาเมาส์ไปวางปั๊บมันจะขึ้นปุ่มสามปุ่มขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเอาเมาส์ไปแตะตรงสามปุ่มนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ ชื่อรูปนะครับ ชื่อรูปชื่อ เอ่อคนถ่ายหรือว่าเป็นชื่อของเว็บ นะครับเป็นรูปเป็นชื่อของเว็บที่ให้เช่าใช้รูปภาพ นะครับอย่างอันเนี้ย นะครับอันนี้เป็นชื่อภาพนะครับเป็นชื่อภาพและอันนี้เป็นชื่อของเว็บไซต์ นะครับ View More by เห็นไหมครับ The Photography from Getty Image Pro The Photography นี่คือชื่อตากล้อง ช่างภาพครับแล้วก็ Getty Image Pro เป็นเว็บไซต์ที่สำหรับให้เช่าภาพ เห็นไหมครับเงื่อนไขต่อมาข้างล่างบอกเลยเห็นไหมว่าอันเนี้ยรูปนี้ให้ใช้ได้สำหรับแพ็กเกจ Pro Free for Canva Pro เห็นไหมครับ แต่กับรูปนี้รูปที่เป็น ค้อนรูปร่างนี้นะครับ ไม่มีไอคอน Pro ขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยว่ารูปนี้มาจากใครรูปนี้มาจากตากล้องที่ชื่อว่า เอ่อ Actividia นะครับ from Pixabay นะครับรูปนี้ใช้กับฟรี เห็นไหมครับ มันจะขึ้นรายละเอียดอย่างนี้ขึ้นมาเลยทำให้เรารู้ว่ารูปเนี่ยมาจากไหน นะครับโดยปกติหลักๆเนี่ยถ้าเป็นคนที่ใช้แพ็กเกจฟรีนะครับ รูปหลักๆที่เอ่อ Canva มีให้ใช้จะเป็นรูปจากเว็บที่ชื่อว่า Pixabay กับ Pexels นะครับส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกที่แบบมาจากตากล้องโดยตรง ก็คือตากล้องที่มาฝาก ถ่ายรูปให้เช่าใช้รูปนั่นแหละครับ นะครับ Pixabay กับ Pexels เนี่ยเป็นเว็บฟรี เป็นเว็บที่ให้ดาวน์โหลดรูปมาใช้ได้ฟรี นะครับรูปมาใช้ได้ฟรีในงานเชิงพาณิชย์ได้ด้วย และไม่ต้องให้เครดิต นะครับถ้าคุณชอบคุณอยากจะสนับสนุนคุณก็เข้าไปแล้วกดทิปก็ให้เป็นเงินให้กำลังใจให้กับตากล้อง แต่คุณไม่ให้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับคุณก็สามารถโหลดรูปมาใช้ได้เลย รูปของเขาเนี่ยเอ่อ มันจะเป็นรูป ความละเอียดไม่สูงมากไม่สูงมากก็คือเอามาใช้ในขนาดรูปใหญ่ไม่ได้เพราะว่าพอเอาถ้าเอามาขยายเป็นรูปใหญ่มันจะแตก นะครับถ้าอยากจะใช้รูปใหญ่ก็ติดต่อโดยตรงกับชื่อตากล้องที่เราเห็นอยู่ในเว็บนั่นแหละครับ คลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นติดต่อตรงกับตากล้องเพื่อจะขอเช่าใช้รูปขนาดใหญ่ขนาดไหนก็แจ้งกันไปเขาก็จะคิดเงินมาว่ากี่บาทกี่บาท แต่ว่า ให้เข้าใจแล้วกันว่าหลักๆ ถ้าเป็นแพ็กเกจฟรีใน Canva Canva จะให้ใช้ Pixabay กับ Pexels นะครับ จริงๆแล้วเว็บที่ให้ดาวน์โหลดรูปมีมากมายละ คือเกือบสอง สองสามร้อยเว็บนะครับ เฉพาะที่ผมรวบรวมให้ในหนังสือ Can เอ่อใช้ Canva หาเงินเนี่ยก็ร้อยกว่าเว็บนะครับร้อยกว่าเว็บ แต่ละเว็บก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับ บางเว็บก็ไม่มีเงื่อนไขเลยมากมาย โหลดรูปมาใช้ได้เลยนะครับ โหลดรูปมาใช้ได้เลย ไม่ต้องให้เครดิตได้ บางเว็บก็อาจจะต้องแบบมีให้เครดิตนะครับ แล้วเครดิตบางเว็บนี่คือจะต้องแบบตามที่เขาระบุเลยนะว่า ถ้าคุณเอาไปใช้ในโซเชียลคุณจะต้องระบุแบบนี้ คุณเอาไปใช้ในเว็บไซต์ คุณต้องระบุแบบนี้ คุณเอาไปโพสต์ คุณต้องใส่อย่างนี้ คือต้องทำให้ตรงตามตรงตามเครดิตเขาด้วย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าล่าสุดเลยเมื่อกลางวันนี้ผมก็เพิ่งไปเม้นให้กับเอ่อเพจเพจหนึ่ง ไม่ไม่ได้ไปโชว์ความเก่งอะไร แต่ว่าเขาสอนให้คนไปดาวน์โหลดรูปจากเว็บเว็บหนึ่งบอกว่ารูปจากเว็บนี้โหลดมาใช้ได้ฟรีเลย โหลดมาใช้ได้ฟรีเลย แต่ปรากฏว่าตอนที่เขาโชว์อยู่นั่นนะครับ รูปด้านล่างมันบอกเลยว่า action require ก็คือว่าเขาต้องการให้ให้เครดิตคนถ่าย แต่คนที่สอนอยู่ในในเพจนั้นบอกว่า เออถ้าเราเอารูปนี้มาใช้ เราก็อาจจะให้เครดิตเจ้าของภาพเขาด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ไง ในกฎมันบอกว่าคุณจะต้องใส่เครดิตในการใช้งานทุกครั้ง ทุกครั้งทุกงาน คุณจะมาสอนคนอื่นแล้วบอกว่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะมันจะทำให้คนอื่นที่เขาฟังจากคุณแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรมากมาย เขาเชื่อคุณแล้วก็กลายเป็นว่าเขาเสี่ยง เขาจะโดนฟ้องเอานะครับ ผมก็เลยไปเม้นบอกว่าเออในกฎที่เขาเขียนคือ action require เลยว่าเขาต้องการให้เรา attribute คือให้เครดิตกับตากล้องทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าให้แค่บางครั้งหรืออยากจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไปไปเม้นเอาไว้อย่างนั้น แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าเขาจะตอบกลับมายังไงเขาจะสวนมายังไงก็อันนั้นก็เรื่องของเขา แต่ว่าเราก็ด้วยความปรารถนาดีให้กับคนอื่นที่ที่นั่งดูอยู่ด้วยกัน ว่ามันมันคุณจะทำตามใจคุณไม่ได้ ว่าอยากจะให้ก็ให้ไม่อยากให้ฉันก็ไม่ให้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเขาระบุว่าเอ่อ action require attribute wanted อย่างเงี้ยก็คือว่าเขาต้องการให้คุณระบุระบุเครดิตของของเจ้าของงานนี้หรือของเว็บไซต์เจ้าของภาพนี้ คุณก็ต้องกดเข้าไปดูอีกว่า attribute แบบไหนเขามีระบุไหมว่าใช้ในเว็บต้องใส่อย่างนี้ เอามาโพสต์ในโซเชียลต้องระบุอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้ในเว็บไซต์ต้องเขียนอย่างนี้ มันจะมีระบุไว้เลย คุณต้องละเอียดรอบคอบ แต่สำคัญคือถ้าไม่รู้จริง ผมแนะนำนะ ก็รู้ให้จริงก่อน ก่อนจะไปสอนคนอื่น เพราะว่ามันอันตรายกับคนอื่นมากๆนะครับ ในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ้าคุณไม่รู้จริง นะครับ ถ้าคุณก็แค่ไปอ่านดูก่อนว่าเฮ้ยมันต้องยังไงแล้ว ก็พูดไปอย่าอย่าเดาสุ่ม เพราะว่าถ้าเดาสุ่มให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดไปด้วย เขาจะซวยไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง ครับอ่าทีนี้ที่ผมบอกครับว่าสมมุติว่า ผมอยากจะได้ภาพเพิ่มเติมในภาพใน Pixabay มันน้อย มันไม่ตรงกับใจที่ต้องการ นะครับ ก็ลองเข้าไปดูผมก็เข้ามาในเว็บของ Pixabay เลย นะครับว่าเว็บของ Pixabay แล้วก็เลือกดูว่าเอ๊ะผมอยากจะได้รูปเข้ามาประกอบ นะครับ ผมก็จะพิมพ์ keyword นะครับ ผมก็จะพิมพ์ keyword ที่ เราต้องการหมวดหมู่ไหนเราก็ใส่ลงไปใน keyword ที่เราต้องการ นะครับ เราก็ใส่หมวดหมู่ลงไป พิมพ์ keyword มันก็จะขึ้นรูปขึ้นมาครับ เราก็เลือกดูสมมุติผมเลือกรูปแก้วรูปนี้ นะครับ แก้วรูปนี้ คลิกเข้าไปปั๊บนะครับ พอคลิกที่รูปปั๊บมันก็จะให้เราดาวน์โหลด เขาก็จะบอกเลยครับใน Pixabay บอกว่าโหลดฟรี นะครับสำหรับใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ฟรี นะครับ ไม่มีลักษณะที่ต้องการ อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ attribute ด้วยซ้ำคือ ไม่ได้ต้องการว่าคุณจะต้องใส่เครดิตของเจ้าของภาพ เพราะ Pixabay ที่ผมบอกแล้วว่า Pixabay มันฟรี นะครับ Pixabay กับเอ่อ Pexels ฟรีดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการ เออจะช่วยสนับสนุนตาภาตากล้องคุณก็กดตรงนี้ครับ เพื่อไปให้ทิปตากล้องได้ ครับ แต่คุณสังเกตอะไรไหมครับว่าตรงนี้ครับ Pixabay License มีเส้น ขีดด้านล่างอยู่ที่เขาเน้นเอาไว้เนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง ไอ้ตรงนี้ครับที่สำคัญ ตรงนี้ที่สำคัญ คุณจะต้องรู้ว่าเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง คุณก็ต้องกดคลิกเข้าไปอ่าน นะครับเขาก็จะบอกว่าเขาอนุญาตอะไรบ้างอย่าง Pixabay เงี้ยให้เอาคอนเทนต์ทั้งหมดไปใช้ได้ในงานทั้งฟรีและ commercial นะครับและ non-commercial นะครับ ใช้ในงานดิจิตอลก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยคุณต้องอ่านให้หมดว่าอะไรที่เขาอนุญาต attribute is not required เห็นไหมว่าไม่ต้องการเครดิตนะครับ give credit ให้กับศิลปินนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับผมบอกว่าไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็น แต่ ถ้าคุณอยากจะให้เขาก็ appreciate คือเขาก็ยินดีนะ ถ้าคุณอยากจะให้ เพราะฉะนั้นถ้าในหนังสือที่ผมเขียนเรื่องของใช้ Canva หาเงิน คุณจะเห็นว่าทุกรูปผมให้เครดิตเจ้าของภาพทุกรูปเลย แล้วก็มี link back กลับมาที่เว็บของเขาด้วย นะครับ เพราะว่าผมก็สนับสนุนเขาด้วยการให้เครดิตเขาก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เสียหายในการให้เครดิตเจ้าของภาพ นะครับ เป็นการยอมรับ เขาด้วยแล้วเราเราก็ทำตามกฎหมายนะครับ อย่างถูกต้อง เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงตอนหลัง นะครับอ่ะคุณ can make modify to content from Pixabay คือหมายว่าคุณสามารถเอารูปที่มีเนี่ยมาตกแต่งใหม่ได้ นะครับทำได้ แล้ว what not is not allowed เนี่ยก็คืออะไรที่ไม่อนุญาต อะไรไม่ allow บ้างก็คือหนึ่งเอารูปจาก Pixabay ไปขายต่อห้ามนะครับ ไม่ว่าจะขายเป็นภาพหรือจะขายเป็น wallpaper ก็ห้ามนะครับสองนะครับ <coughs> อย่าทำคอนเทนต์นะครับ เอาไปขายโดยตรงนะครับโดยการ Copy รูปจาก Stock Photo เช่นเอาไปทำเอารูปเนี้ยไปไปปริ้นเป็นโปสเตอร์ขาย ไปอัดเป็นรูปเป็นแผ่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 นเป็นแล้วก็ไปทำเป็นโปสการ์ดขายอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่คนถ่ายภาพ คุณจะเอารูปไปใช้โดยตรงอย่างนั้นไม่ได้ครับ คุณไป modify เอาหรือคุณไปทำอย่างอื่นเอาค่อยว่ากัน แต่ว่าคุณจะเอาเนี่ยรูปเขานะครับ copy content แล้วก็เอามาขายโดยตรงนะครับเอามาปริ้นพิมพ์ขายโดยตรงนี้ไม่ได้นะครับ Don't portray นะครับ identify people in bad light or the way that offensive หมายถึงอะไร in the bad light หมายถึงว่า คุณเอารูปมาประกอบแล้วทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้เจ้าของภาพดูแย่ คือทำให้คนในรูปดูดูแย่ หรือว่าทำให้คอนเทนต์คอนเทนต์นั้นมันชี้ไปว่าสิ่งที่อยู่ในรูปมันดูแย่นะครับ ก็ห้าม ห้าม ห้ามเขาเรียกว่าห้ามอะไร ห้ามด้อยค่า ห้ามด้อยค่าองค์ประกอบในรูปแล้วกันนะครับ คืออย่าเอารูปนี้ไปประกอบในงานที่มันทำให้มันดูแย่ลงนะครับ ไม่ได้นะครับ ข้อต่อมาคือ don't use copy with a personal brand อันนี้หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าอย่าเอารูปนี้นะครับ หรือแบรนด์นี้นะครับ ไปทำอะไรที่มันผิดกฎนะครับ หรือเอาไปใส่ใน product ต่างๆ ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ คุณเอาไปใช้ได้ตามเท่าที่เขาอนุญาตเท่านั้นนะครับ คุณจะไปสร้างเป็นสินค้าตัวเองไม่ได้ เอางี้ดีกว่านะครับ เอาไปสร้างเป็นสินค้าตัวเองไม่ได้ ไปสร้างแบรนด์ เอาไปใส่ใน เอ่อ ในอะไรล่ะเครื่องหมายการค้านะครับ ในรูปของแบรนด์คุณอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านตามแต่ละเว็บว่าแต่ละเว็บเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ เราก็อ่านตามแล้วเราก็ทำตาม แต่อย่างที่บอกครับ ส่วนใหญ่ทุกทุกเว็บ ทุกเว็บเขาจะมีเว็บของเออมี license ของเขานะ Pixabay license Pexels license ทุกเว็บเลยเขาจะมีเงื่อนไขโดยเฉพาะของเขาที่คุณจะต้องกดเข้าไปอ่าน แล้วแทบทุกเว็บมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ เพราะนั้นก็อย่างที่บอก ผมไม่ได้การันตีว่าผมแปลทั้งหมดถูก ผมเอาตามที่ผมเข้าใจ เพราะนั้นก็อยู่ที่ท่าน ท่านต้องแปลเอาเอง ท่านต้องอ่านเอาเองนะครับ แล้วทำความเข้าใจเอาเองนะครับ อ่าอันนี้เป็น Pixabay นะครับ เว็บต่อมาเป็น Pexels นะครับ Pexels ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาเลือกรูปนะครับ แล้วก็ใส่ keyword ลงไปว่าอยากได้รูปแบบไหนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปั๊บมันก็จะเหมือนกันเลย บอกว่าดาวน์โหลดฟรีแล้วแต่แล้วไม่มีรายละเอียดด้านด้านล่างเลย ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยเห็นไหมนะครับ ไม่เหมือน Pixabay เมื่อกี้นี้ แต่ข้างบนครับเขามีเขียนบอกว่าการขออนุญาตนะครับในการใช้งานนะครับ การขออนุญาตสิทธิ์ในการใช้งาน เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าไปอ่านว่าอนุญาตสิทธิ์ในการใช้งานใช้อะไรได้บ้าง เขาก็จะบอกเขาเลยว่าเนี่ยสิ่งไหนที่เขาอนุญาต สิ่งไหนที่เขาไม่อนุญาต ใช้งานเขาในรูปเขาเนี่ยเอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ ทุกเว็บทุกครั้งก่อนที่คุณจะดาวน์โหลดรูป เงื่อนไขส่วนใหญ่มันจะอยู่ใกล้กับปุ่มดาวน์โหลดเสมอ แทบทุกเว็บครับ แทบทุกเว็บที่ให้ดาวน์โหลด เงื่อนไขมันจะอยู่ใกล้กับปุ่มดาวน์โหลดเสมอ คุณแค่มองมันเห็น มองให้เจอแล้วก็กดเข้าไปอ่านมันหน่อย อย่าอึกอักกดดาวน์โหลดมาเลย โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรที่เขาห้ามอะไรที่เขาไม่ห้าม เพราะว่าคุณจะพลาดเอาเรื่องเอาง่ายๆนะครับ คุณจะพลาดเอาง่ายๆอ่าสำหรับ Getty Image Getty Image เป็นเว็บที่ให้เอ่อใน Canva ก็คือให้กับกลุ่มที่เสียตังเข้ามาใช้แพ็กเกจ Pro นะครับ สามารถดาวน์โหลดรูปจาก Getty Image ได้ Getty Image เนี่ยเป็นบริษัทให้เช่าใช้ภาพ เช่าซื้อภาพใช้งานเป็นครั้งๆไป ในเมืองไทยก็มีสำนักงานอยู่ตรงสุขุมวิทครับ เพราะว่าตอนที่ทำเอ่อบริษัทกราฟิกให้ฝรั่งเนี่ย คือฝรั่งเขาใช้งาน Getty Image เป็นเรื่องปกติมากๆ เขาจะไม่ยอมละเมิดลิขสิทธิ์โดยเด็ดขาดนะครับ ฝรั่งเขา strict มากเรื่องนี้นะครับ เวลาจะใช้งานเราก็แค่ไปบอกเขาว่าเราจะเอารูปเราไปเลือกรูปก่อนในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าเราจะรูปนี้มาประกอบในงานอะไรนะครับ บางทีอาจจะถามหน้าด้วยซ้ำว่าหน้าไหนนะครับ ใช้งานอะไรแล้วความละเอียดเท่าไหร่ใช้งานในช่วงไหนถึงช่วงไหนเขาจะมีให้กรอกเลยนะครับ มีรายละเอียดให้กรอกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเราไม่ได้ไปติดต่อกับสำนักงานโดยตรงนะครับ เราไม่ติดต่อสำนักงาน เราสามารถโหลดภาพจากเว็บไซต์ Getty Image ก็ได้โดยนะครับ พอเราคลิกรูปที่เราชอบ สมมติว่าผมชอบรูปเนี้ยนะครับ เว็บของเว็บ Getty Image เนี่ยพอคลิกเข้าไปปั๊บ เห็นไหมว่ามันมีลายน้ำทับไว้ทันที แล้วมันจะมีข้างๆนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะบอกเลยว่าถ้าคุณอยากใช้รูปนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีเรื่องของไซส์แล้วนะครับ extra small พันห้า รูปเล็กๆ เอาไปประกอบแบบประกอบในโซเชียลนะครับ พันห้า นะครับ small รูปขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ สี่พันห้า นะครับ รูปขนาดกลางนะครับ หมื่นสองพัน ขนาดใหญ่ สองหมื่นห้าพัน โอ้โทษที หมื่นห้าพัน นะครับ เขาบอกเลยว่าถ้าคุณจะเอารูปเขาไปใช้ในไซส์ไหน ก็คุณก็ดูราคาเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณคลิกใต้ใต้เนี้ยครับ ใต้แค่คำว่า medium มันก็จะขึ้นมาว่าไซส์เท่าไหร่คูณเท่าไหร่เห็นไหมครับ มันจะบอกเป็นพิกเซลนะครับ เราก็เข้าไปดูว่ารูปที่เราต้องการเอาไปใช้ขนาดไหน แล้วเราก็เลือกเช่าใช้ให้ตรงกับตรงกับเงื่อนไขของเขาแค่นั้นเอง แต่ว่าเขาจะมีคำนี้เห็นไหมครับ Market Freeze Market Freeze นะครับ หมื่นห้าพัน ขอโทษที Market Freeze เนี่ยคือต้องติดต่อโดยตรง Market Freeze หมายถึงว่าสมมติคุณเลือกผมเลือกรูปนี้แล้ว ผมจะใช้รูปนี้ในในธุรกิจของผม ในอะไรสักอย่างของผมก็แล้วแต่ แต่ผมไม่ต้องการให้เห็นรูปนี้ในผลิตภัณฑ์ของคนอื่น เดี๋ยวมันจะมาแข่งกัน เดี๋ยวจะเป็นคู่แข่ง เขาก็จะล็อกรูปนี้ให้เรารูปให้เราคนเดียวเลย ห้ามคนอื่นใช้งาน แต่มันจะมีระยะเวลานะครับ มันจะมีระยะเวลาของมัน แต่ว่าในช่วงที่เราจองเนี่ย เรียกว่า Market Freeze ก็คือเขาจะแช่แข็งรูปนี้ ไม่ให้คนอื่นเช่าใช้อีก คุณก็ต้องยอมจ่ายเงินก้อนไป บอกคุณจ่ายเงินก้อนคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์จะเช่าใช้รูปนี้ในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตอนที่เราใช้รูปนี้ก็จะไม่มีคู่แข่ง ก็จะไม่มีคู่แข่งก็จะไม่เห็นรูปนี้ในในหนังสือในสิ่งพิมพ์อื่นๆนะครับ Market Freeze นั้นโดย Getty Image เข้าใจง่ายๆ แบบนี้ครับ ก็คือเช่าใช้รูปตามไซส์ตามขนาดที่ตกลง แล้วก็จ่ายเงินกันไปเป็นครั้งๆไป แล้วรูปที่เช่ามาใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แม้ว่าคุณจะโหลดรูปความละเอียดสูงของเขามาเรียบร้อยแล้ว มาใช้งานงานนี้จบแล้ว ก็เลยเก็บรูปเอาไว้ เดี๋ยวเอาไว้ใช้งานหน้า ไม่ได้นะครับ งานพวกนี้ใช้งานต่องาน จ่ายเงินครั้งไปครั้งแต่ละครั้งไปนะครับ ใช้งานต่องานเท่านั้น จะมาใช้ซ้ำรอบหน้าไม่ได้นะครับ โดนฟ้องนะครับ นี่คือหลักง่ายๆนะครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆในการไปเลือกรูป ก็ไปเลือกรูป เลือกยังไงไม่โดนฟ้อง ดูง่ายสุดก็คือการดูตรงปุ่มดาวน์โหลดครับคลิกดูหาเงื่อนไขของเขาว่าเขามีระบุเงื่อนไขยังไง ดาวน์โหลดใช้ฟรีไม่ใช้ฟรี ต้องการ attribute หรือไม่นะครับ ต้องการให้เครดิตหรือไม่ ดูแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่ถูกต้องของเขา ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขเขาได้ ทำยังไงคุณก็ไม่โดนฟ้อง แต่ถ้าคุณไปโหลดรูปมาแล้วคุณมาทำผิดเงื่อนไข คุณมาเซฟมาก๊อปปี้มาทำซ้ำมาขยายใหญ่ ผิดจากไซส์ที่เขาเขาอนุมัติ อันนี้ก็จะผิดแล้วก็จะโดนฟ้องแน่ๆ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเออพวกบริษัทเช่ารูปพวกนี้เขามีสำนักงานย่อยทั่วในทุกประเทศนะครับ ใน Getty Images ในประเทศไทยก็มีสำนักงานย่อยที่พนักงานทีมนี้จะมีหน้าที่วันๆหนึ่งก็คือนั่งดูว่ารูปของเขาที่อยู่ในสต็อกในในเซิร์ฟเวอร์โดนโหลดไปใช้กับงานไหนบ้าง ถูกลิขสิทธิ์หรือไม่ โดนขออนุญาตหรือยัง ถูกไซส์หรือเปล่า ถ้าไม่ถูกเขาก็มีหน้าที่เก็บรวบรวมรายชื่อคนที่ละเมิดสิทธิ์ของเขาแล้วเขาก็ฟ้อง นะครับฟ้องทีก็สองแสนต่อรูป นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ต้องระวังอย่างมากต้องระวังอย่างมากนะครับก็ สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับทุกท่านก็น่าจะได้ประโยชน์ นะครับได้ประโยชน์แล้วก็ รู้จริงๆว่าเราจะเลือกภาพแบบไหนมาใช้งานที่ เราจะป้องกันตัวเองได้โดยไม่ต้องมาโดนฟ้องตามหลัง นะครับเข้าใจกฎของมันเข้าใจ